นี่ค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ มาค่ะ เมื่อคืนก็ สู้กันไปจนดึกเหมือนกัน เมื่อคืนมืดนะคะสปเลยมองไม่เห็นตอนแรกว่าจะเกี่ยวให้เซตให้นี่แต่ว่าสปว่าไม่ไหวค่ะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าไฟน่ะมันส่องออกมาข้างหน้าเลย มันไม่เห็นไอ้ ตัวลูกดาวอะนะก็เลยเมื่อวานก็เมื่อคืนก็ประมาณสามทุ่มเนี่ย เอาจนถึงสามทุ่มเลยสปบอกไม่ไหวมองไม่เห็น <laughs> กลัวเหยียบข้าวหมด ก็เลยไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสู้กันต่อ นี่ก็เมื่อเช้าก็ มีคนโทรมานะคะ บอกว่า ยังไม่ได้เอาเจ้าอื่นค่ะ รอใช้บริการคนเดิมนะคะ ปีที่แล้วเป็นนายหน้า ปีนี้เกี่ยวเองค่ะ เกี่ยวเองรับงานเองค่ะ ไม่เสียค่านายหน้า คนอื่นเขาเสียค่านายหน้าได้ละห้าสิบใช่ไหมเราไม่เสียค่ะ เรารับงานเองเกี่ยวเองไปเลย ไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ ถ้าไม่ติดไม่ขัดไม่รถไม่เป็นอะไรก็วันนี้น่าจะเสร็จ สบบอกให้ให้เปลี่ยนมองเลยเถอะให้เปลี่ยนมองนอนเน่ให้ไปนอนในทางอื่นเน่ นี่เดี๋ยวว่าก็จะไป เล็มข้าวนะคะ ต้องไปเล็มข้าว เดี๋ยวเราจะไปจับปลา อันแถวนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลาเข็งเหรอ อันปลาหมอตัวน้อยๆนั่นไหมหลายหลายเต็มไฮหน้าเลย ถ้าเราเกี่ยวข้าวแล้วมันจะหนีลงสาเราหมดไหมนี่ เอฟ ซี เมื่อกี้มดจะไปขุดดินปิดทางลงสาสปบอกว่าไม่ให้ปิดสปบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีคนป่วยอะไรเขาถือ ก็เลยว่าถ้าสมมติไปปิดทางเข้าน้ำนี่ มีคนป่วยทันทีเลยสปบอกว่าตั้งแต่เป็นนามายังไม่มีใครเคยไปปิดเลย อยู่ดีๆมดถือบักจกที่ไปปิดของเขา <laughs> ปิดแล้วแหละมาที่นี่ก็ได้ไปเปิดได้ไปเปิดออกให้เขา เขาให้เอา <laughs> ก็เลยได้ไปเปิดให้คืนนะคะ เฮาก็อยากได้ปลาหน่อยเนาะเฮาว่าสิเอาไปปล่อยไว้ทางหลังหลังบ้านน่ะนะบ่อหลังบ้านบ่อบัวหลังบ้าน ปลาหมอหลายหลายหลายแฮงแต่ว่าเอามันบ่ได้แหมจับมันบ่ได้ อะไร
เกี่ยวได้รถเกี่ยว
เสียตาเรามาแล้วโอ้อัดเจลบีใส่แต่เสาเลยเมื่อเสาดิ
เรื่องเกี่ยวอะไรถูก
สองบ่
โอ้ยห่างครับ
แนมบ่เห็น ตอนแรกว่าสิเกี่ยวให้มันเสร็จให้นี่ไฟเพิ่นส่องมาทางหน้าเด้เพิ่นแน มาเห็นต้องลูกดาว
ข่าวเนาะเดี๋ยวยังคือ เขาหอมระเบิดนี่
<laughs> มันห่าวเลยแล้วมันเกี่ยวไหนมันก็ห่าวใส่เลยแล้ว
เฮ้ยอาจารย์เขาลงเขาลงเกี่ยวไม่เกี่ยวจะเม็ดวะ
อันนี้ยายเชียวไปตาก
ฮะ
ยายเลยว่าให้เกี่ยวอันนี้ก่อน จะให้เขาไปเทตากอยู่บ้าน ไปเรื่อยๆข้าวล้มเราไม่รีบนะคะ แล้วมันจะติดปากติดคอติดดากติดตู้อีก <laughs> นี่แหละค่ะกลัว กลัวแค่ติดตู้ติดปากเนี่ยอย่างอื่นเราผ่านแล้วค่ะ เราทำบททดสอบทดสอบ <laughs> เราทำบททดสอบผ่านแล้ว <laughs> ลิ้นพันลิ้นพัน <laughs> บาย โล่งอกโล่งใจเมื่อคืนแบบนอนแบบเต็มอิ่มมากเลย <laughs> แบบไม่ต้องมาแบบไม่ได้คิดต่อไม่ได้คิดมากเหมือนแบบตอนแรกที่ว่าพรุ่งนี้เช้าเราสิเกี่ยวได้บ่น้อเราสิเกี่ยวได้คือเขาบ่น้ออิหยังจั่งซี้แหม เราแบบเราบ่ได้คิดต่อแล้วเพราะว่ารถเราเกี่ยวได้แล้วนะ เมื่อเช้าก็ ตึงโซ่คอใหม่นะคะเพราะว่าเห็นอ่ามีพี่ เอฟ ซี มาเมนว่ามันหย่อนนะคะก็เลยบอกว่าให้สป ให้ทำให้มันตึงๆหน่อยนะคะแล้วก็อัดจระบี เติมน้ำมันเช็คดูอะไรทุกอย่างแล้ว แต่ว่าตอนเขาเช็ครถมันไม่ได้ถ่ายหรอกค่ะมดค่ะแต่ไปจับปลาอยู่ <laughs> ค่ะแต่ไปจับปลาน้อย นี่แหละค่ะมันอยู่ในนานี่แหละเนี่ยนาข้างสระเนี่ยเยอะมากตัวเล็กๆตัวน้อยๆ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เนาะมดต้องไปเก็บข้าวข้างคันเทนาเก็บข้าวที่สปเกี่ยวไม่หมดนะคะ ไปแล้วค่ะฝากเป็นกำลังใจให้สปกับน้องมดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ